สุขความทุกข์อะไรเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเมื่อวานเจนก็รู้สึกเป็นคนพูดมากรู้สึกเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนั้นก็ไปพูดที่
ค่ะ
อมรินทร์มา
ค่ะ
ก็ พูดอยู่อย่างหนึ่งที่ขอเก็บมาคุยต่อที่นี่ว่า เวลาคุณผ่านทุกข์ผ่านสุข มานานแล้วเนี่ยคุณเริ่มเห็นนะ ว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน มันเป็นเนื้อเดียวกันนะไอ้สุขกับทุกข์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือน เสื้อผ้าที่เรา นุ่งห่มกันอยู่เนี่ย มันเนื้อเดียวกันมันต่างกันแค่สีเพราะฉะนั้นตอนนี้สีมัน มืดหน่อยตรงนี้สีมันเบาหน่อยเราก็เปลี่ยนเสื้อของเราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่พอใจอะไรหรือ อะไรกับเขาเนี่ยจริงๆมันรู้ทันทันทีเลยว่ามันก็แค่ อันเดียวกับพอใจพอใจไม่พอใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกทั้งนั้นเลยนะมันเนื้อเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลย
อืม ค่ะ
มันไม่พอใจมันก็ไม่มากมายอะไรไปนะคะมันรู้ทันมันอะนะคะอันนี้เด่นบอกว่าเด่นไม่ได้เก่งอะไรนะคะมันเป็นความแก่
ค่ะ
เด่นว่าเด่นแก่ที่สุดในที่นี้
และนี่ก็คือธรรมะวิชาตัวเบานะคะของคุณหญิงจำนงศรีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะตอนนี้ต้องเรียนเชิญพี่ตุลกลับมา อีกสักรอบนะคะ ท้ายสุดแล้วอยากจะให้กล่าวอะไรนิดนึงฝากอะไรหน่อย
รู้สึกตาสว่างวาบเลยเมื่อกี้นี้นะก็ไอเดีย art ดีนะที่ให้ผู้รักต่างวัยได้มาพูดถึงนะครับในงานนี้ เมื่อกี้ keyword ของคุณน้ำฝนนะคืออดทน ส่วน keyword ของคุณณัฐวรรณคือ บุญเป็นเครื่องทำความสบายนะเป็นเครื่องทำความสบายใจนะครับแล้วก็ ของ คุณหญิงจำนงศรีนะครับก็คือ ถ้ารักกันแบบปล่อยวางนะมันจะรู้สึกสบายที่สุดเลย แต่มันเป็นไปตามวัยจริงๆนะ ตอนที่เราอายุยังน้อยๆมันก็ต้องอดทนกันก่อน เพราะว่า มันเต็มไปด้วยความขัดแย้งมันเต็มไปด้วย ช่องว่างคนสองคนเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับมาจากโรงงานต่างกันเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันเนี่ยมันหาที่ลงล็อกกันยากนะฮะมันจะมีแค่จุดหรือสองจุดที่ลงล็อกกันได้สนิทนอกนั้นเนี่ยแทบจะเข้ากันไม่ได้เลย แต่ถ้าหากว่าเอาจุดสองจุดที่มันมีความลงล็อกกัน มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ยึดตรงนั้นเป็นศูนย์กลางด้วยความอดทน มันก็เกิดเป็นความอยู่รอดขึ้นมาของภาวะคู่ และเมื่ออยู่กันไปสักพักหนึ่งนะหลังจากความปรารถนาแบบโลกโลกหรือว่าความสุขความสนุกอะไรต่างๆที่คนเราต้องการจากความรักในช่วงแรกๆมันผ่านไป มันก็ต้องการความสบายใจความสบายใจที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญด้วยกันนั่นแหละ หรือต่างคนต่างมีใจที่เป็นบุญเสมอกันนั่นแหละนะมันคือต้นเหตุของความสบายใจของการอยู่ร่วมกัน และท้ายที่สุดเหมือนกับชีวิตแสดงธรรมะเลยนะ ที่คุณหญิงจำนงศรีพูดถึง ความการอยู่ด้วยกันอย่างปล่อยวางนะคือ keyword ของคุณหญิงเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่น คือจะไปเอาอะไรกับมันมากเดี๋ยวก็ตาย ก่อนจะตายเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยความสุขอยู่ด้วยกันด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน โดยที่ไม่ไปคาดหวังไม่ไปเค้นไม่ไปเอาอะไรจากอีกฝ่ายหนึ่งมากเหมือนในช่วงที่เรายัง รักมากหวังมาก คิดมาก ในที่สุดแล้วการอยู่ร่วมกันในช่วงท้ายมันก็คือการอยู่กันอย่างสวัสดี และตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งของความรักที่จะ แสดงให้คุณเห็นผ่านช่วงชีวิตต่างๆ
นะคะวันนี้เรา intro เกี่ยวกับหนังสือรักแท้มีจริงมานานมายาวพอสมควรนะคะก็รอทุกคนไปพิสูจน์ด้วยตัวเองถ้าอยากไม่ต้องรอนานข้างหน้ามีขายถ้าอยากรอนานไปขายไม่ใช่ไปซื้อตามร้านหนังสือได้นะคะซึ่งตอนนี้วางแผงที่ไหนบ้างแล้วคะพี่
ก็มีที่ 7-Eleven ทุกสาขาถ้าจะหาง่ายๆนะครับแล้วก็มีที่ C1 B2S ร้านในอินแล้วก็ มีที่ศูนย์หนังสือจุฬาแล้วก็มีโรงหนัง อะไรนะฮอลลีวูดเมเจอร์ใช่ไหม
ฮอลลีวูดเมเจอร์ค่ะ
สามสาขาเนี่ยนะก็จะมีวางอยู่ครับ
คืออันนี้ได้ข่าวมาว่า B2S ที่วางไปเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยคือหมดแล้วนะคะหมดแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นถ้าไปหาแล้วบอกไม่มีไม่ต้องจะไปทะเลาะกับร้านเขาคือมันขายหมดไปแล้วต้องรอตอนนี้คือใครที่พยายามอยากจะสั่งซื้อหลายร้อยเล่มนี่ต้องรอล็อตถัดไปแล้วใช่ไหมที่จะพิมพ์ ใช่ไหมคะ
เอาตามจริงนะ
อ่ะตามจริงค่ะ
ก็รออีกไม่กี่วันหรอกนะวัน
คือพี่ตุลเขาโกหกไม่ได้ไงใช่ไหมเดี๋ยวศีลไม่บริบูรณ์นะ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อสำนักพิมพ์นะคะอาจจะ อยากจะทำบุญอยากจะขอสมมติใครที่อยากจะเอาหนังสือไปแจกตามงานแต่งงานงานศพงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่ตุลไม่ได้ทำงานคนเดียวต้องติดต่อใครเอ่ย
ครับ ก็ ที่ตั้งบริษัทหรือว่าตั้งสำนักพิมพ์ขึ้นมาได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เขียนอย่างเดียวนะเป็นนักเขียนทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นหรอก ก็ได้คุณหมอณัชยาบุญมานันท์นะครับซึ่งเสนอตัว มาตั้งบริษัทแล้วก็จัดการดำเนินการให้ทุกอย่างนะฮะแล้วก็ได้คุณอลิสาชาตรานนท์ซึ่งเป็นบรรณาธิการของนิตยสารธรรมะใกล้ตัวซึ่งหลายคนคงกำลังอ่านอยู่นะครับก็ได้มาช่วย edit มาช่วยจัดการ ทำให้เนื้อหาของหนังสือเนี่ยมัน บริบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะ
ขอเชิญทั้งสองท่านนะคะตรงนี้เลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ คุณหญิงนัชยาไม่ใช่แพทย์หญิงนัชยาแพทย์หญิงนัชยาคุณหญิงมึนแล้วยังไม่ใช่คุณหญิงแพทย์หญิงนัชยานะคะแล้วก็คุณอลิสานะคะหรือพี่แต้วนะคะ โอเคซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ต้องเรียนเชิญนะคะให้พี่ตุลมอบของที่ระลึกนะคะให้กับแขกของเราทั้ง3คู่เลยนะคะ ต้องเรียนเชิญคุณหญิงก่อนเชิญคุณหญิงจำนงศรีค่ะ โอ้โหนี่คือหนักนะรับไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวพี่ตุลเชิญมอบบนเวทีได้ไหมเอ่ยได้ถ่ายรูปสวยๆหน่อยนะคะเรียนเชิญดร.มาศและคุณณัฐวรรณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสามท่านนะคะแล้วก็ทุก รักๆกันหน่อยนะคะ รักๆกันหน่อยนิดนึงนะคะ
ครับผมกล้องกลางนะครับกล้องกลางครับ
โอเคเดี๋ยว ขอ เดี๋ยวเชิญพี่ใหม่นะคะแล้วก็คุณพ่อนะคะพี่ใหม่เจ้าของสถานที่นะคะจะมอบช่อดอกไม้ให้กับพี่ตุลด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ อยู่ไหนเอ่ย
ครับพี่มองกล้องนิดนึงนะครับ หนึ่งสองครับ อีกครั้งนะครับพี่นะครับหนึ่งสองครับ
แล้วก็ มีคิวเซอร์ไพรส์เยอะมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณพ่อค่ะ โอเค และยังไม่จบนะคะเชิญพี่หน่องนะคะพี่หน่อง โนชานะคะพร้อมช่อดอกไม้ด้วยค่ะ ใช่
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม